同学们大家好，今天跟白老师学习汉语。สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาเรียนภาษาจีนกับคุณครูแจ็คแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวคุณครูนะครับจะมาสอนคำศัพท์บทที่ 6 แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ เราต้องมาทบทวนคำศัพท์เดิมนะครับ ทบทวนคำศัพท์ในภาษาจีนพูดว่า复习生词พูดตามหลังชื่อนะครับ复习生词บทที่1ของเรานะครับ นั่นก็คือเรื่องสถานที่ต่างๆนะครับคำแรกของเราเลยนั่นก็คือคำว่า去去ไปปู้ปู้ไม่หุยหุยกับ家家บ้าน学校学校โรงเรียน停车场停车场ที่จอดรถ图书馆图书馆ห้องสมุด公园公园สวนสาธารณะ银行银行ธนาคาร动物园动物园สวนสัตว์邮局邮局ไปรษณีย์车站车站ป้ายรถเมล์商店商店ร้านค้า百货商店百货商店ห้างสรรพสินค้าจบไปแล้วในบทที่1ของเรานะครับ ต่อไปเป็นบทที่2นักเรียนอย่าลืมเปิดหนังสือเรียนตามคุณครูไปด้วยนะครับ บทที่2ของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริเวณต่างๆภายในบ้านของเรานะครับคำที่1เลยออกเสียงว่า在在อยู่卧房卧房卧室卧室ห้องนอน洗手间洗手间ห้องน้ำ书房书房ห้องหนังสือ客厅客厅ห้องรับแขก饭厅饭厅ห้องอาหาร 厨房厨房ห้องครัว地下室地下室ห้องใต้ดิน阳台阳台ระเบียง花园花园สวนดอกไม้ ต่อไปเป็นบทที่3ของเรา บทที่3ของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพนะครับ นักเรียนอย่าลืมเปิดหนังสือเรียนตามคุณครูด้วยนะครับคำแรกของเราเลยนั่นก็คือคำว่า กงจั่ว กงจั่ว งานทำงาน จั่ว จั่ว ทำ学生学生นักเรียน医生医生大夫大夫หมอ护士护士พยาบาล商人商人พ่อค้านักธุรกิจ จิ่งฉา จิ่งฉา ตำรวจ 军人军人ทหาร工程师工程师วิศวกร 空姐空姐空姐แปลว่าอะไรครับ ถูกต้อง คงเจี๋ยแปลว่า Air Hostess นะครับ ต่อไป เต่าโหยว เต่าโหยว มัคคุเทศก์ กงเหริน กงเหริน คนงาน หนงหมิน หนงหมิน เกษตรกร 厨师厨师พ่อครัว และอีกหนึ่งคำที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ทุกครั้งเลย นั่นก็คือคำว่าเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อแปลว่า เหล่าชื่อแปลว่าคุณครูนะครับ ต่อไปบทที่4ของเรานะครับ บทที่4ของเราก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเหมือนกัน คำแรกเลยออกเสียงว่า想想คิด ตัง ตังเป็น 演员演员นักแสดง 歌手歌手นักร้อง 音乐家音乐家นักดนตรี 明星明星ดารา运动员运动员นักกีฬา画家画家จิตรกร作家作家นักเขียน魔术师魔术师นักมายากล 模特模特นางแบบ ต่อไปบทต่อไปของเราเป็นบทที่ 5 ที่เราเพิ่งเรียนไปในเทอมที่ 2 ใช่ไหมครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ เรามาดูคำแรกของเราเลย คำแรกของเรานั่นก็คือคำว่าต้งวู่พูดตามหลังชื่อด้วยนะครับต้งวู่ต้งวู่แปลว่าสัตว์นะครับ ต่อไป อย่าง อย่าง เลี้ยง โก โก สุนัข เมา เมา แมว ทู่จื่อ ทู่จื่อ กระต่าย จินหยี จินหยีปลาทองเหลาสู่ เหลาสู่ หนู เหนี่ยวเหนี่ยว นก จี จี ไก่ ยา ยา เป็ด จู จู หมู หนิว หนิว วัว หมา หมา ม้า ช้างจิงลู่ ช้างจิงลู่ ยีราฟ熊猫熊猫หมีแพนด้า大象大象ช้าง猴子猴子ลิง狮子狮子สิงโต老虎老虎เสือเฉอเฉองู ส่วนในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนคำศัพท์บทที่ 6 นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปเลยครับ บทที่ 6 ของเราเปิดไปดูซิเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วบทที่ 6 ของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติคำแรกของเราเลยนะครับ นั่นก็คือคำว่าสวยอยู่ในต้นไม้สีเขียวของเราเลยคำว่าสวยภาษาจีนออกเสียงว่า漂亮พูดตามหลักชื่อนะครับ漂亮漂亮แปลว่าสวยนะครับ ต่อไปคำที่สองของเราเลย นั่นก็คือคำว่าช่าง ช่าง ช่างแปลว่าขึ้น แปลว่าข้างบนนะครับ ต่อไป下下下แปลว่าข้างล่าง ต่อไปหลี่ หลี่ หลี่แปลว่าข้างใน ต่อไปคำต่อไปของเราเลย นั่นก็คือคำว่าพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ในภาษาจีนพูดว่าไท่หยางพูดตามหลักชื่อด้วยนะครับไท่หยางไท่หยางแปลว่าพระอาทิตย์นะครับ ต่อไปถัดจากพระอาทิตย์คือคำว่าเทียน เทียน เทียนมีความหมายว่า ฟ้าหรือว่าท้องฟ้านั่นเอง ต่อไปหยินหยินหยินก็คือ เมฆก้อนเมฆนะครับ ต่อไปเย่เลี่ยงเย่เลี่ยงเย่เลี่ยงแปลว่า พระจันทร์ถัดจากพระจันทร์คือ ดาวหรือว่าดวงดาวนั่นเอง ออกเสียงว่า ชิง ชิง แปลว่า ดาว ต่อไปภูเขา ภูเขาในภาษาจีนออกเสียงว่าซานซานซานแปลว่า ภูเขา ต่อไปถัดจากภูเขาคืออะไรเอ่ย ถัดจากภูเขาก็คือ รุ้งนั่นเอง รุ้งในภาษาจีนพูดว่าฉายหงพูดตามหลักชุดนะครับฉายหง ฉายหงก็คือ รุ้ง ต่อไปถัดจากรุ้งคือคำว่า ลม ลมภาษาจีนออกเสียงว่าเฟิง เฟิง เฟิงแปลว่า ลม และถัดจากคำว่าลมนั่นก็คือคำว่า พัด คำว่าพัดในภาษาจีนออกเสียงว่า กวา กวา แปลว่า พัดนะครับ ต่อไปคำต่อไปคือคำว่า ฝน ฝนในภาษาจีนออกเสียงว่าหยี่ หยี่ หยี่คือฝน ต่อไปต้นไม้ ต้นไม้ในภาษาจีนออกเสียงว่าชู่ ชู่ ชู่แปลว่า ต้นไม้นั่นเอง ต่อไปถัดจากต้นไม้คืออะไรเอ่ย ถัดจากต้นไม้ก็คือดอกไม้ ดอกไม้ในภาษาจีนออกเสียงว่าฮวาฮวาฮวาแปลว่า ดอกไม้ และคำสุดท้ายของเรานั่นก็คือคำว่า แม่น้ำ แม่น้ำในภาษาจีนออกเสียงว่า เหอ เหอ เหอมีความหมายว่า แม่น้ำ และวันนี้เหล่าชื่อมีการบ้านให้นักเรียนด้วยหนึ่งอย่างนั่นก็คือ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ กลับไปฝึกฝนออกเสียงคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เดิมที่เราเคยเรียนไปตั้งแต่เทอมที่1แล้วก็คำศัพท์ใหม่ที่เราเพิ่งเรียนไป ให้นักเรียนทุกคนกลับไปฝึกฝนพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆนะครับ ครั้งนี้เอาไว้แค่นี้ครั้งหน้าเราไว้เจอกันใหม่นะครับ同学们再见。